เด็กๆดูนะครับ อันนี้คือกระดาษที่ครูพับให้ดูนี่พับอย่างนี้นะครับ พับลงไปให้เท่าๆกันแล้วเอามือลูบ พอลูบเสร็จแล้ว กระดาษจะเป็นร่องเห็นไหมลูกเนี่ยเป็นร่องเหมือนเตารีด เสร็จแล้ววางที่พื้น เด็กๆครับสีน้ำคุณครูจะเอาหลอดใส่ตามไว้ตามสี เด็กๆจะได้ไม่สับสนจะได้ไม่ใส่หลอดผิดนะครับ อาจจะได้ไม่ใส่หลอดผิด อ่ะดูนะครับทำอย่างนี้ลูก เราจุ่มลงไปในในสีน้ำเนี่ย เรายกขึ้นมาค่อยๆยกนะ เนี่ยสีมันติดมาแล้วเนี่ยก็ เอาเอาเอามาจิ้มลงในกระดาษ ถ้าไม่พอก็เอาอีกจุ่มจุ่มลงไปในน้ำเลยลูก จิ้มลงไปในกระดาษ
จีจีจีเหมือนเลือด
เอาเอาให้ครบห้าสีเลยนะต่อไปสีส้มบ้าง
เหมือนเลือดเลย
เอาเอาตรงกลางร่องบ้างก็ได้ แล้วก็ขอบขอบบ้างก็ได้ ต่อไปอันนี้เรียกว่าสีอะไรครับ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินนี่ ต่อไปนี่สีอะไรครับ
สีเขียว
อ่านี่คุณครูคุณครูไม่ทำอะไรนะยกเบาๆนะ จุ่มจุ่มลงไปให้ให้จมน้ำแล้วก็ให้จมน้ำที่ของสีนะ นี่เอาตรงกลางบ้าง ถ้าไม่พอก็ใส่อีก ต่อไปสีเหลืองเอาให้ครบห้าสีก่อนนะแล้วค่อยค่อยพับนะครับ สีเหลือง พยายามให้อยู่ตรงกลางตรงกลางร่องแล้วก็ตรงนี้ด้วย เออ อ่ะคราวนี้ดูนะครับ เมื่อเราจุ่มเสร็จแล้วเราเอาหลอดเก็บเข้าที่เดิมนะครับเด็ดจุ่มแก้วนะลูกจากนั้นเราก็พับ พับอีกทีนึง พับอีกทีนึงเบาๆ ค่อยๆเอามือกด เอามือกดเบาๆนะครับ ไม่ต้องกดแรงลูกกดเบาๆกดเบาๆกดเบาๆกดไปเรื่อยๆเบาๆเออเหมือนเหมือนผีเสื้อมันใสเลยเดี๋ยวดูนะ กดเบาๆนะเดี๋ยวกระดาษขาดกดกดเบาๆเบาๆค่อยๆเอามือเคาะๆจากนั้นเด็กๆดูเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราเราเอามือ
เสื้อเสื้อใส่เสื้อไปก่อน
ดูนะครับ ทันตะละลันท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 ัน สวยไหม สวยไหมครับ เด็กๆว่าเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนผีเสื้อเหมือนอย่างอื่นก็ได้นะดูอย่างนี้อ่าแบบนี้ลูกเขาเรียกว่า
เหมือนหัวใจ
เหมือนพับสีแล้วแล้วเราก็เอาไปตากข้างนอกไปอย่างนี้นะครับ
ได้แล้ว
อ่า เออแล้วเหมือนผีเสื้อเลยไหมนะ โอ้สวยงามเลยเอาไปตากจ้ะ ว้าวสวยงามเอาไปตากครับลูก ทำแผ่นที่สองก็ได้นะครับ
ว่าเสาร์อาทิตย์
ว้าวเอาไปตากเลยลูก
เก้าสิบโล
เออสวยงามเห็นไหมนะเหมือนอะไรครับ
เหมือนผีเสื้อ
เหมือนผีเสื้อนะเอาเอาไปหนีบลูกไป อ่าไปหนีบเลยครับ โอ้เอาไปหนีบลูกไป อ่า โอ้สวยงามเลยเอาไปหนีบเลยลูก โอ้
ตัวอะไรตัว
โอ
อ๋อมันเป็นตัวค้างคาว
้
ฉันตัวเหมือนเหมือน ครูบอกเป็นตัวค้างคาว
ครับเอาเอา เอาไปหนีบเลยลูกเอาไปหนีบ โอ้สวยมากอังเปาเอาไปหนีบเลยลูกเยี่ยมเลย ตัวอะไรดีอ่ะ เหมือนอะไรคะ ผีเสื้อนะเออ
เวลาดื่มนมแล้วค่ะ มีสองแผ่น
เอาสองแผ่นหนีบเลยลูกหนีบเลย
โอ้มันสมผมอยากเข้าสองแผ่น
ได้ครับได้ครับ หนีบคู่กันเลยสองแผ่นเลย หนีบคู่กันสองแผ่นเลย
กระสอบลูก